อีเวนต์ใหญ่อะทุกอันอะโดยเฉพาะงานที่เป็นชิงแชมป์โลกเนี่ยทุกอย่างที่คนดูจะได้เห็นเนี่ยแม่งคือการเอา specialist ของแต่ละทีมเนี่ยมาอยู่ในที่เดียวกัน
พอถึงเวทีระดับโลกแล้วเนี่ยมันมันมันกดดันมาก ทีมต่างประเทศเขามีเทคนิคที่เขาเรียกว่านำไปกว่าเราเยอะ
ไม่ใช่ว่าเราสู้ไม่ได้ครับ เราสู้ได้แต่แค่เขาจะดีกว่าเราอีกอีกอีกนิดนึงครับ
ต่างประเทศเขาไปยันไหนแล้ว ถ้าในสายตาผู้ใหญ่มองเรานะฮะมันเด็กติดเกมไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
มาเชียร์คนไทยด้วยกันนะครับ ไม่ได้มองว่าทีมนี้เก่งกว่าทีมนี้ อยากให้เชียร์ด้วยความที่เราเป็นคนไทยด้วยกันนะครับ
มันจะเป็นงานที่สุดยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งในชีวิต แม้กระทั่งตัวผมเองทำงานมา ยี่สิบห้า ปีเนี่ย ผมว่างานนี้น่าจะเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่ผมเคยทำงานมา
ปีนี้ใครคืออันดับหนึ่งของเกมนี้จากทุกทีมทั่วโลก
เตรียมพบกับมินิซีรีส์เรื่องแรกของ PUBG Battlegrounds Final Royale จุดกำเนิดเกมเปลี่ยนโลก